สวัสดีค่ะ วันนี้ Nat Sale Channel จะมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะคะว่า เดือนนี้เรามียอดขายแล้วค่ะ ดีใจกับเราหน่อยสิคะ เพราะว่าลูกค้าคนนี้นะคะ เรากว่าเราจะโทรเจอเขาเนี่ย มันเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลยค่ะ แล้วบังเอิญที่ว่าเขาเป็นลูกค้าที่เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงของเมืองไทยด้วยนะคะ แล้วก็เป็นผู้บริหารระดับสูงค่อนข้างมากเลยล่ะค่ะ แล้วทีนี้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นใช่ไหมคะ กว่าจะโทรเจอเขาแล้ว ซึ่งรายชื่อที่เรามีอยู่กับตัวนี้เป็นกระดาษหลายรีมนะคะ แล้วเขาบอกเราอีกว่าเขาเนี่ยเป็นลูกค้าเก่าของอีกธนาคารหนึ่ง ซึ่งอีกธนาคารหนึ่งเนี่ยก็เสนอจะให้เขาปิดของเก่าแล้วก็สมัครก้อนใหม่เพื่อที่จะได้สินเชื่อก้อนใหม่ แล้วก็ดอกเบี้ยค่อนข้างถูกด้วยนะคะ ประมาณ 10% แต่พอดีเราก็มีสิ่งที่จะไปต่อกรกับธนาคารนั้นเหมือนกันนะคะ เราก็มีดอกเบี้ยที่ถูกมากของเราอยู่เช่นกันค่ะ 9.99 ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะเลือก 12 เดือน 36 เดือน 48 เดือน หรือ 60 เดือน เต็มสตรีมก็ 9.99 ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ได้วงเงิน 1.5 ล้านขึ้นไปนะคะ แล้วเรามาคำนวณในเรื่องของรายได้เขาแล้วเนี่ยในเรื่องของเงินได้ประจำของเขาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่เกิน 200,000 บาทก็ตามนะคะ ก็คือเขาจัดอยู่ในลูกค้ากลุ่มรายได้สูงนั่นเองนะคะ แต่ว่าเขามีโบนัสปลายปีด้วยค่ะ ซึ่งของทางแบงก์เราเนี่ยสามารถนำมาเวทเฉลี่ยหา 12 เข้าไป แล้วก็นำสิ่งที่เฉลี่ยของโบนัสเป็นรายเดือนไปแล้วเนี่ยนำไปบวกเพิ่มในส่วนของรายได้รายเดือนของเขาได้ด้วยนะคะทำให้คิดไปคิดมานะคะ มันได้ค่ะ มันได้ <laughs> โอเค แล้วก็ยังมีอีกขยักหนึ่งนะคะ เพราะว่าอันนี้เราคิดของเราเองนะคะว่าในส่วนของดอกเบี้ย 9.99 เนี่ย แบงก์เราไม่ได้อยากให้กับลูกค้าจำนวนมากนัก เหมือนกับว่าแต่ละเดือนเนี่ยเขาจะออกมาอาจจะให้แค่ 20 คน 25 คน โดยรวมของทางแบงก์แล้วเซลล์ของแบงก์เรานี่มีหลายร้อยคนนะคะ ก็คือต้องแย่งในเรื่องของ โควตาตรงนี้ แล้วก็เป็นความช่วยเหลือของหัวหน้าทีมเราด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็